นิทานชาวบ้าน เรื่อง ขว้างงูไม่พ้นคอ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ฝ่ายภรรยามีอาชีพพายเรือเร่ขายขนมไปในเวลากลางคืน ได้เงินมาพอเลี้ยงครอบครัวไปวันหนึ่งหนึ่ง ส่วนสามีเป็นคนเกียจคร้านไม่ทำการงานใดๆ เช้าตื่นขึ้นมาก็นั่งร้องเพลงเสียงดังลั่นไปหมด ทั้งๆที่ยังไม่ลุกจากที่นอน ตกสายหน่อยก็ลุกขึ้นกินข้าวแล้วก็ออกเที่ยว ครั้นเย็นก็กลับบ้านได้เวลากินข้าวเสร็จแล้วก็นอน ประพฤติตนดังนี้เป็นกิจวัตรไม่ได้ขาดเลยแม้แต่วันเดียว สามีผู้นี้ไม่เคยช่วยภรรยาทำงานเลย ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบา เขาไม่มีลูกด้วยกัน ชาวบ้านแถบนั้นมักจะเรียกผัวเมียคู่นี้ว่าลุงถมกับป้าจิบ ลุงถมกับป้าจิบดำเนินชีวิตอยู่เช่นนี้นานแสนนาน แต่ไม่มีใครกล่าวถามว่าทำไมลุงจึงไม่คิดช่วยป้าจิบทำงานทำการใดๆบ้าง เห็นแต่กินแล้วก็นอนและบางครั้งก็ออกเที่ยวเตร่หาความสำราญ ตรงกันข้ามกับป้าจิบซึ่งเช้าก็ต้องโม่แป้งเตรียมของ ตกบ่ายก็นั่งทำขนมต่างๆ พอเย็นก็ออกเร่ขาย กว่าจะกลับบ้านอีกทีก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้ว แต่แล้วในที่สุดก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งอดรนทนไม่ได้ จึงไปหาป้าจิบขณะที่ลุงถมไม่อยู่ ช่วยแกทำขนมด้วยความสงสาร เพราะเห็นว่าแกแก่มากแล้วลูกหลานก็ไม่มี ขณะที่นั่งทำขนมอยู่กับป้าจิบนั่นเอง เด็กหนุ่มคนนั้นก็กล่าวถามขึ้นว่า ป้าจิบจ๊ะฉันขอถามอะไรสักหน่อยหนึ่งได้ไหมฉันสงสัยอยู่นานแล้ว ป้าจิบเลยพูดว่า สงสัยอะไรหรือหลานชาย ฉันถามแล้วป้าไม่โกรธฉันนะ ป้าจิบบอกว่าเออไม่โกรธหรอก สงสัยอะไรก็ถามมาเถอะพ่อคุณ ชายหนุ่มเลยพูดว่า ฉันอยากจะรู้ว่าทำไมป้ามาทนทุกข์ทรมานอยู่กับลุงถมเช่นนี้ ป้าจิบได้ฟังดังนั้นก็นิ่งอึ้งไปสักครู่ เพราะคิดไม่ถึงเลยว่าเด็กผู้นั้นจะถามปัญหานี้ขึ้นมา แต่ในที่สุดแกก็กล่าวขึ้นว่า มันเป็นกรรมของป้าเองน่ะหลาน จะทำอย่างไรได้ล่ะ เข้าทำนองที่ว่าขว้างงูไม่พ้นคอนั่นแหละ เด็กหนุ่มเลยถามด้วยความสงสัยว่า เป็นอย่างไรป้าที่ว่าขว้างงูไม่พ้นคอน่ะ เอาละ ป้าจะเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไร ป้าจึงต้องมาเป็นบ่าวรับใช้ลุงถมอยู่ตลอดชาติเช่นนี้ ว่าแล้วป้าจิบก็เล่าเรื่องชีวิตหนหลังของแกให้เด็กหนุ่มคนนั้นฟัง เมื่อครั้งที่ป้ายังเป็นเด็กอยู่นั้น ได้รับความสุขกายสบายใจมาก เพราะเป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อแม่ที่เป็นผู้มีอันจะกินคนหนึ่งในตำบลนั้น ถึงแม้ว่าพ่อแม่จะรักดังแก้วตาดวงใจ แต่ก็อบรมให้ป้ารู้จักหน้าที่ของแม่บ้านแม่เรือนที่ดี ไม่ยอมให้ละหน้าที่ลูกผู้หญิง ป้าเองก็มีใจรักชอบทางนี้อยู่แล้วจึงทำได้เก่งทั้งขนมนมเนย และกับข้าวกับปลาสารพัด จนเป็นที่เลื่องลือทั้งตำบล และเมื่อมีงานมีการที่ไหนในย่านนั้นก็มักจะมาวานป้าให้ไปช่วยเหลือเขาอยู่บ่อยๆ ครั้นมีอายุย่างเข้าวัยสาว ชื่อเสียงและความงามของป้าก็หอมฟุ้งไปทั่วทั้งตำบล ทำให้หนุ่มและไม่หนุ่มทั้งหลายเฝ้ามองอยู่ด้วยความสนใจ แต่ป้าก็ไม่มีทีท่าว่าจะชอบใคร เนื่องด้วยเป็นคนมีมารยาทดี เมื่อใครพูดจาด้วย ไม่ว่าจะพูดดีหรือมีท่าทีแทะโลมก็ตาม ป้าก็พูดด้วยดี เป็นการผูกไมตรีไม่ก่อศัตรูกับผู้ใด นอกจากนี้ป้ายังเป็นคนใจบุญสุนทาน วันพระก็มักจะไปฟังเทศน์ฟังธรรมมิได้ขาด จึงได้รับความรักใคร่นับถือจากคนทั่วไป ชาวบ้านแถบนั้นเวลาจะอบรมลูกสาวของตัว ก็มักจะยกเอาป้าเป็นตัวอย่างที่ดีเสมอ แต่แล้วก็เหมือนกรรมเก่าบันดาลให้เป็นไป ปรากฏว่า ในคืนวันหนึ่งบ้านของป้าถูกปล้น ผู้ร้ายได้กวาดทรัพย์สินเงินทองไปหมด พ่อแม่ของป้ารวมทั้งตัวป้าเองถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัส ชาวบ้านแถวนั้นไม่มีใครกล้าช่วยเหลือเพราะกลัวพวกโจร ครั้นโจรไปกันหมดแล้ว ชาวบ้านจึงมาไต่ถามและช่วยกันรักษาบาดแผล และนำเรื่องไปแจ้งให้ตำรวจทราบ เมื่อตำรวจมาถึงผู้ร้ายก็ไปเสียนานแล้วจึงไม่ได้ผลอะไร แต่ทว่าในหมู่ตำรวจที่มานี้ มีสิบตรีถมติดตามมาด้วยและทำการช่วยเหลือเป็นอย่างดีแล้วนับแต่นั้นมา สิบตรีถมก็ทำตัวเป็นแขกประจำบ้านนี้ ช่วยดูแลบ้านช่องให้ทุกอย่าง ในขณะที่ทั้งสามคนคือป้ากับพ่อแม่ยังป่วยอยู่ จึงทำให้พ่อแม่และป้าเองนึกถึงคุณงามความดีของเขาอยู่ตลอดเวลา เมื่อหายป่วยดีแล้วเขาก็ยังคงมาเยี่ยมเยียนอยู่เสมอ ด้วยความใกล้ชิดประการหนึ่งประกอบกับเห็นคุณงามความดีของเขานั่นเอง ในที่สุดพ่อกับแม่ก็จัดการให้ป้ากับเขาได้แต่งงานกันตามประเพณี เราอยู่กันมาด้วยความสุขเมื่อป้าให้เขาลาออกจากราชการมาช่วยกันทำมาหากินเป็นส่วนตัวเขาก็ยินยอมโดยดี ต่อมาพ่อแม่ของป้าก็ล้มเจ็บและตายไปทั้งคู่ในเวลาไล่เลี่ยกัน ป้าและเขาได้ช่วยกันจัดงานศพจนเป็นที่เรียบร้อย ต่อจากนั้นเราก็อยู่กันเพียงสองคนเท่านั้น ช่วยกันทำมาหากินด้วยความสุขตลอดมา แต่ดูเหมือนว่ากรรมเก่ายังไม่สิ้น คืนวันหนึ่งขณะที่ป้ากำลังหลับสนิทก็ตกใจตื่นขึ้น เพราะได้ยินเสียงชาวบ้านตะโกนกันเสียงดังลั่นไปหมดว่าไฟไหม้ไฟไหม้ เมื่อป้าลุกขึ้นแล้วก็ยังเห็นลุงแกนอนอยู่จึงรีบปลุกให้เขาลุกขึ้น ตามปกติเขาเป็นคนนอนขี้เซาตื่นยาก ป้าพยายามปลุกอยู่ตั้งนานจนกระทั่งไฟลามมาเกือบถึงห้องนอนอยู่แล้วจึงตื่น พอเห็นแสงไฟแกก็ตกใจมากหน้าซีดเผือด ตัวอ่อนปวกเปียกไปหมดไม่เป็นอันทำอะไร ป้ายังสติดีอยู่จึงช่วยฉุดให้เขาลุกขึ้น แล้วกระโดดหนีไฟลงมาข้างล่าง ขณะนั้นเองเศษไม้ที่ไฟไหม้บนหลังคาก็หล่นลงมาฟาดหัวแกเข้าทำให้ล้มลงสลบทันที ป้าต้องเรียกคนให้เข้าไปช่วยยกไม้ออกแล้วจึงรอดตายมาได้ เวลานั้นไฟกำลังลุกอย่างเต็มที่และมีลมแรงจัด ถึงแม้ว่าชาวบ้านจะได้พยายามช่วยกันดับอย่างเข้มแข็งแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ ในที่สุด ทรัพย์สมบัติทุกอย่างก็สูญสิ้นไปในกองไฟนั่นเอง ป้ายืนมองดูซากของบ้านที่ถูกไฟไหม้อย่างทอดอาลัย แต่แล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่ายังมีคนบาดเจ็บอยู่จึงขอร้องให้ชาวบ้านช่วยกันไปตามหมอประจำตำบลให้ด้วย เมื่อหมอมาถึงก็รักษาอยู่พักใหญ่ลุงถมก็ฟื้น แต่มีอาการเหมือนคนครึ่งหลับครึ่งตื่น รุ่งขึ้นป้าเลยต้องเอาแกไปฝากไว้ที่บ้านหมอ แล้วกลับมาดูแลทางบ้านเพื่อจัดการปลูกสร้างเรือนใหม่ โดยกู้เงินจากเฒ่าแก่เสงมาปลูกบ้าน พอที่จะอยู่กันได้ แล้วจึงได้รับเอาลุงถมกลับมารักษาตัว ใช้เวลารักษาตัวอยู่ตั้ง 3-4 เดือนจึงค่อยยังชั่วขึ้น แต่ป้าก็พลอยหมดตัวไปด้วยเพราะต้องขายที่ที่มีอยู่เอาเงินไปใช้หนี้ที่กู้มาปลูกบ้านและรักษาลุงถมด้วย คงเหลือสมบัติชิ้นสุดท้ายอยู่เฉพาะบ้านและที่ดินตรงนี้เท่านั้น และยิ่งกว่านั้นเมื่อลุงถมแกหายดีแล้วก็กลับกลายเป็นคนละคน เกียจคร้านไม่ยอมทำงานใดๆตื่นเช้าขึ้นแกก็จะนั่งร้องเพลงทั้งๆที่ยังไม่ออกจากมุ้ง พอสายๆหาข้าวปลากินแล้วก็ออกไปเที่ยว กินเหล้าเมายาบ้างตามความพอใจของแก ป้าเตือนแกก็ไม่เชื่อ กลับทำหูทวนลมเสียด้วยซ้ำไป ครั้นเงินไม่มีก็มาขู่เข็นเอากับป้า ครั้นจะไม่ให้ก็กลัวว่าจะไปหาเอาเองในทางที่ผิด จะก่อความเดือดร้อนยิ่งขึ้น ป้าจึงจำต้องทนทุกข์ทรมานอยู่เช่นนี้ ครั้นจะขับไสไล่ส่งหรือเลิกกับแกก็ทำไม่ได้ป้าอายชาวบ้านเขาเพราะอยู่กันมาจนหัวงอกแล้ว จะเลิกกันได้อย่างไร จึงได้แต่ทนกันไป จนกว่าจะตายไปข้างหนึ่ง พูดแล้วป้าจิบก็ถอนใจใหญ่ ด้วยความท้อแท้ใจและกล่าวต่อไปว่า หลานเอ๋ยจงจำใส่ใจไว้ให้ดีนะ ระวังอย่าไปเจอเข้าบ้างไอ้แบบขว้างงูไม่พ้นคอนี่นะมันร้ายนัก เด็กหนุ่มกล่าวตอบและกล่าวต่อไปอีกว่า ฉันเห็นใจป้าเหลือเกินที่ต้องทนลำบากอย่างนี้ ว่างๆวันหลังจะมาช่วยป้าใหม่อีกนะ ว่าแล้วชายหนุ่มผู้นั้นก็ลากลับ ส่วนป้าจิบก็คงนั่งทำขนมต่อไป